ดูบอลให้สนุกอย่าต้องทุกข์เพราะการพนันช่วงนี้เป็นช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร2024สําสี่นหชาติจึงขอประจาสัมพันธ์ผลเสียที่จะมาจากการเล่นพนันฟุตบอลดังต่อไปนี้ครับ <c oughs> 1. เสียทรัพย์ <c oughs> การพนันอาจจะนําไปสู่การสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากและเกิดปัญหาการเงินในระยะยาว2 <c oughs> สเสียมิตรการพนันทําให้เราเสียความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและเพื่อน เพราะเราจะหมกมุ่นใช้เวลาไปกับมัน 3. เสียจิตการพน,นันทําเกิดความเครียดภาวะซึมเศร้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เสียพน,นัน 4. เสียรู้ท่านอาจถูกขโมยข้อมูลจากการสมัครสมาชิกเว็บพนันและอาจถูกโกงด้วย 5. ติดคุกผู้เล่นผู้จัดให้มีการเล่นผู้โฆษณาชักชวนมีความผิดต,ตามพรบการพน,นัน จำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน2,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรามาช่วยกันหยุดวงจรการพนันออนไลน์หากท่านพบเห็นบ่อแสหรือมีข้อมูลโปรดแจ้ง191หรือ1599ได้ตลอด24ชั่วโมงด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานหลวงชาติ